เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟริงฟงฟิงฟงฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
โอเคครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนนะผมยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ช่อง I Am Love นะครับผมวันนี้คือวันที่ 5 ตุลานะผมซึ่งเป็นวันเกิดของพี่นะครับผมวันนี้นะผมมีกิจกรรมใหม่ของทางด้านของเกม Free Fire มาพอดีเลยนะครับผมโอเควันนี้ผมพี่จะมาให้ของขวัญวันเกิดตัวเองสัก 300 บาทแล้วก็น่าจะพอแล้วแหละน่าจะหยุดเติมแล้วนะสำหรับเกมนี้นะผมพี่ไม่มีอะไรจะเอาแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเปิดกิจกรรมนะครับผมเนาะเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะผมแต่ว่าก่อนอื่นนะเดี๋ยวพี่จะพา ไปเปิดบัตรไดมอนด์ที่พี่วิ่งได้มาจากเพจสะสมเมื่อกี้นี้นะครับผม ปัก ทีเผลอไป อ๋อ ได้โปรไฟล์เฉย ทีเผลอไปหนึ่งเรียบร้อยพอไม่ต้องคุย ไปครับผมเราจะไปดูกิจกรรมกันนะ กิจกรรมนั้นก็คือนี่เลยเป็นกิจกรรมใหม่ เปิดคลังสินค้า Free Fire รวมมิตรไอเทมเด็ดนะครับผมวันไอมาตั้งแต่วันที่ 5จนถึงวันที่ 11 นี้นะผมลดแหลกมากๆนะผม 80% เชียวนะครับผมรหัสนี้นะผมสิ่งที่พี่จะเอานะครับผมนั่นก็คือชุดแหยมนะครับผม แล้วก็น่าจะเป็นท่านี้แหละแล้วก็กล่องเดทอาร์นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ อยากได้อะไรอีกอ่ะมันไม่มีอะไรอยากได้แล้วเดี๋ยวไปขอพรจาก ป๋า
เฮ้ย
น้องจะสุ่มของอวยพรหน่อย
ฮะ
น้องจะสุ่มของอวยพรให้น้องหน่อย
ขอให้มันหมาเองพวก
<laughs> เอาเฮงๆเฉยๆเอาพวกไป พวกไม่เอาได้ไหมเอาเฮงๆอย่างเดียวได้ไหม
โอ้ดูเกงในพี่เลย
ดูเก่งไงพี่
อย่าทำนะครับอย่าทำนะ
<laughs> มันเข้าไปอยู่ในไหนในตัวแล้วมั้งเนี่ย <coughs> มา ดูซะหน่อยซิว่าจะได้หรือเปล่า
จมเลยวะ
ผมจะสุ่มเดดไอผมขอลูกซองเดดไอถ้าได้นี่โอเคมากเลย
ไม่ไงว่าอยากเล่นเอไอ
มันมีเยอะแล้วไงโอ้ยได้ปะวะ โอ้ไม่ได้วะ เดดไอมันน่าเล่นอย่างมันลั่นสองไง เดี๋ยวผมจะไปซื้อชุดแหยมอีกสักชุดหนึ่งเนี่ย ร้านนี้ยังไม่มีเลย หาชุด
ชุดเยี่ยม
ใช่ หาชุดตัวละครผู้ชายหน่อยตัวละครผู้ชายไม่มีชุดเลย กิจกรรมนี้มันคุ้มไง
ใช่เหยียบไปเต้กันเลยนะเฮ้ยมันเสียงกระตุกวะละ
ถ้าตกละ
เสียงข้างขาไหนอะ
โอเค เปิบ ซื้อชุดแหย่มไปแล้วกัน เรียบร้อย เหลือ700เพชรซื้ออะไรดีนะ อ่ะท่านี้ยังไม่มีเอาท่านี้
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวไปเปลี่ยนรองเท้ามันมา รองเท้าสีนี้มันไปใส่รองเท้าเทควันโดดูมัน ใส่ส้นสูงดูมันไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวมา
โอเคป่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมะ กล่อง M4 สักกล่องแล้วกัน ที่เหลือมันก็ไม่มีอะไรต้องสุ่มละมีแค่ M4 ป่ะ ซื้อกล่อง M4 ไปสุ่มเล่นดีกว่ามา ไปสุ่ม M4 ดีกว่า ป่ะ โอ้โห7 วัน เดี๋ยว M4 ได้กล่องเดียวเหรอ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
เอ๊ะ
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act,
เดี๋ยว M4 มันโกงพี่ปะเนี่ย
never looking back,
ทำไม M4 มีกล่องเดียวอ่ะ
Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong,
อ้าวโดนดักปะเนี่ย
move along. Push myself to be the best,
แล้วทำไม M4 มีกล่องเดียวเมื่อกี้เนี่ย
Live with every breath, see my message start
เดี๋ยวรีเกมแป๊บละกัน
I had so many dreams, then you hit your teens, life ain't really what it seems, try to find out what it
น้องๆพี่โดน GM หลอกปะเนี่ย
Gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to
พี่โดน GM หลอกแน่เลย เฮ้ยนายนี่มันเกิดเรานะ มันจะมาหลอกเราแบบนี้ไม่ได้นะ GM 199ถ้า 199อันไหนคุ้มเล่นอันนี้ดีกว่าไม่เล่นแล้วอันนั้นอะปะอันไหนก็ได้นะผม199น่าจะคุ้มหมด อันนี้ก็เก็บไว้ได้มันใบละ66เนี่ยเกินละ อันไหนก็ได้นะคุ้มหมดนะผมปะ กดเลยแล้วกัน199 โอเค เป็นพี่เหลือ290 อันนี้เราเก็บไว้สุ่มได้นะผมมันช่วงนี้มันช่วงคุ้มนะเราต้องเก็บสะสมบัติไว้นะครับ เขีย เมื่อกี้ได้ชุดแหยมมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้มันหลอกพี่เป้าวะทุกคนเห็นเหมือนพี่ไหมทำไม M4 มันได้กล่องเดียวอ่ะ มันต้องได้10กล่องไม่ใช่เหรอ600อ่ะมันลดราคายังไงอ่ะมันเพิ่มราคานะเนี่ย คุณไม่ยุติธรรมกับผมมา GM เสื้อมีแล้วไม่มีแต่กางเกง
Do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
มีอะไรอีกไหมอ่ะ ไม่มีแล้วเนาะไม่มีเลย
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
เสื้อขาวกับกระโปรงเรามียังอ่ะ
Being genuine, yeah, I'm sick of
เราไปเช็คเสื้อขาวกับกระโปรงแป๊บนึงนะครับ
adrenaline, yeah, I do just what I do, and I
เสื้อสีขาวมียัง เสื้อยังไม่มีฮะใช่ไหม ยังกระโปรงอะ กระโปรงมีแต่กระโปรงแดง มีแต่กระโปรงแดง
Only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
มีแต่กระโปรงแดง ไป กิจกรรมนี้พี่จะเล่นให้หมดนะผมพี่ไม่รู้จะเติมอะไรแล้วนะครับต่อไปนี้ ไม่น่าจะเติมแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราแลกชุดนี้ไว้นะครับผม โอเค หมดแล้ว30 กว่าเพชรละ มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผม เราก็ไปหา ตอนนี้พี่เหลือ38เพชรใช่ไหมอันนี้สุ่มได้กี่กล่องไป มา หมดแล้วนะครับผมวันนี้พี่ให้รางวัลตัวเองโดยการซื้อของขนาดนี้ก็พอแล้วนะครับผม ไปถือว่าวันเกิดปีนี้ก็ นะครับผม ไม่มีใครให้ของขวัญก็ให้ตัวเองนี่แหละครับง่ายสุดนะไป กดไปเลยฮะ2กรอบไป เขีย โอเค เดี๋ยวเช็คก่อนนะ เนี่ยพี่งง M4 มันได้ทำไมได้กระบอกเดียวเองอะ โอเคเดดไอ15 วัน โอเคครับผมยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมนี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่พี่จะเติม Free Fire แล้วนะครับผมซึ่ง พี่ไม่รู้จะเติมอะไรอีกแล้วนะครับผมในเกมนี้นะยกเว้นชุด ถูกไหม แล้วก็พี่ไม่คิดว่าจะแต่งตัวอะไรไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับ รหัสนี้อาจจะปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเนาะ น่าจะไม่เติมอีกแล้วนะครับผม หลังจากนี้นะ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ พี่ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ก็ไม่น่าจะเติมจริงๆนั่นแหละนะครับผม เพราะว่า skin ปืนพี่พอแล้วนะครับ พอแล้วแหละ ไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่มีอะไรต้องเอาแล้ว โอเค คา AW ได้หมดแล้ว หมดแล้วครับ หมดแล้วจริงๆ พี่ไม่มีอะไรจะต้องเติมอีกแล้ว ทั้งระเบิดทั้งไอ้บอลก็เยอะจน คนคนเดียวเล่นไม่หมดแล้วนะครับผม น่าจะต้องพอนะ นี่คือคลิปสุดท้ายนะผมที่พี่จะเติมกิจกรรม Free Fire นะครับ จะเติมอีกครั้งก็ต่อเมื่อมีแบบ คุ้มๆอ่ะ แบบกิจกรรมเติมเท่านี้ได้เพชรเยอะอะไรเงี้ย อันนั้นอาจจะเติมนะครับผม แต่ว่า ต้องดูกันว่าอาจจะเติมเฉพาะ Fire Pass หรือเปล่าหรือว่ายังไงนะผม แต่ว่าถ้าเติมสุ่มกิจกรรมเฉยๆอาจจะไม่มีอีกแล้วนะผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมว่าพี่จะมาทำคลิปอะไรอีก เดี๋ยว ไปก่อนนะครับทุกคน บายครับ